ครุฑตรงสองห้าสองห้าพศผลิตอยู่ตรงนกวายุภักษ์ตรงนี้จะมีสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าค่ะ จำนวนผลิตแต่ละพศนะคะสองห้าสองห้าจำนวนผลิตน้อยหายากนะคะสองห้าสองหก ผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นนะคะสองห้าสองหกจะผลิตน้อยสุดค่ะหนึ่งแสนเหรียญเท่านั้นสองห้าสองเจ็ด เยอะขึ้นมาหน่อยค่ะสองห้าสองเจ็ดน่าจะเป็นเจ็ดแสนเหรียญสองห้าสองแปดและสองห้าสองเก้าสองเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะหาง่ายค่ะนะคะถ้าจะเก็บนะคะดูตรงนี้ค่ะตรงนกวายุภักษ์ถ้าเป็นสองห้าสองหก สองห้าสองห้าสองห้าสองเจ็ดเก็บได้เลยค่ะนะคะเก็บได้เลยเป็นเหรียญที่หายาก ดูตรงนี้นะคะอย่าไม่ต้องไปดูตรงนี้แล้วตรงนี้เขาเหมือนกันหมดสองห้าสองห้าเหมือนกันหมดดูตรงเนี้ยค่ะรูปนกวายุภักษ์เนี่ยค่ะตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลังอยู่ใต้คำว่าบาทปีกหน้าเขาจะเป็นเลขสองปีกหลังจะเป็นเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะเป็นเลขไทยนะคะกดทับลงไปบนปีกนกค่ะเหรียญครุฑ เหรียญครุฑเฉียงนะคะเขาก็จะมีสองพศค่ะรับซื้อเหรียญละสิบบาทเท่ากันเดี๋ยวพนักจะเลือกอ่านนี่ไงเหรียญครุฑเฉียงพศสองห้าสองศูนย์ เห็นไหมคะที่เหรียญเขาก็จะระบุเลยสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์ค่ะรับซื้อเหรียญละ แปดบาท นะคะทุกคน เมื่อกี้ป้านาถพูดผิดไหมนะคะแปดบาทนะคะไม่ใช่สิบบาทเมื่อก่อนอะเคยรับสิบบาทตอนนี้ปรับลดลงเหลือแปดบาทค่ะเหรียญครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์ปรับลดลงมาเหลือรับเพียงเหรียญละแปดบาทค่ะเพราะเหรียญรับสิบบาทแล้วไปต่อไม่ได้ค่ะขายต่อไม่ได้นะคะทุกคนตอนนี้ปรับลดค่ะลดลงมาเหลือเหรียญละแปดบาทนะคะครุฑเฉียงค่ะครุฑเฉียงปีสองห้าสองศูนย์ค่ะรับซื้อเหรียญละ แปดบาทครุฑนี้เขาจะมีสองห้าสองสอง สองห้าสองศูนย์และสองห้าสองสี่นะคะสองห้าสองสี่เขามีราคาแพงค่ะลองดูนะคะเผื่อมีเผื่อใครเจอ ค่ะสองห้าสองสี่นะคะมีราคาสูง มาดูกันต่ออันนี้สองสองนี่เลยนะคะสองสอง เหรียญครุฑรับซื้อทุกครุฑนะคะครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ด สิบห้าบาทครุฑตรงรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยม แท้รับซื้อเหรียญละสามสิบบาทไม่แท้สิบบาท เหรียญ ครุฑเฉียงเนี่ยค่ะสองห้าสองศูนย์ เนี่ยค่ะสองห้าสองศูนย์ สองห้าสองศูนย์รับซื้อเหรียญละแปดบาทสองห้าสองสองเหรียญนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละแปดบาทเหรียญครุฑสิบบาทสองสีรับซื้อเหรียญละห้าสิบบาทค่ะนะคะเหรียญตอนนี้ราคาเหรียญปรับลดค่ะลดทุกหน้าทุกเกือบทุกรายการมีไม่ลดอยู่ไม่ไม่ไม่กี่รายการเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าไปต่อไม่ได้คนซื้อซื้อแล้วขายต่อไม่ได้ค่ะจึงจำเป็นต้องปรับลดนะคะไม่อยากลดเลยอยากซื้อในสภาพในในราคาเดิมแต่ชั่วโมงนี้นะคะไปต่อไม่ได้จำเป็นต้องลดค่ะถ้าใคร คิดจะส่งเหรียญมาขายไปได้นะคะเป็นราคาใหม่เลยนะคะราคาเหรียญครุฑ แปดบาท